ครูคลับ Upskill Reskill คุณครูจะสร้างบรรยากาศให้ห้องเรียนของเราเป็นห้องเรียนแห่งการเรียนรู้หรือ Active Learning Classroom ได้อย่างไร และนี่คือสิ่งที่ควรทำและไม่ควรทำในการสร้างบรรยากาศในห้องเรียนให้เป็นห้องเรียนแห่งการเรียนรู้หรือ Active Learning ครับ
สมัยก่อนนะคะที่เรียนส่วนใหญ่เป็นแบบ teacher center เนาะ คือคุณครูเป็นศูนย์กลางครูบอกอะไรเด็กๆก็รับฟัง มันเหมือนกับคุณครูหลักๆพูดตรงๆนะเหมือนคุณครูเป็นใหญ่ในห้องเรียนนะคะ มันเป็นการที่แบบว่าครูพูดอะไรไปเด็กๆก็ตามนั้นส่วนใหญ่เป็นแบบเลคเชอร์คุณครูบรรยายหน้าห้อง แต่ทุกวันนี้ค่ะหลักสูตรมันเปลี่ยนใหม่เนาะให้แบบว่าให้ความสำคัญกับตัวผู้เรียน เป็นแบบchild center เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยแน่นอนการที่ให้เด็กๆอะค่ะมีความสำคัญ เราก็ต้องรับฟังความคิดเห็นของเด็กๆด้วยก็คือเหมือนเป็นการที่ให้เด็กๆอะสามารถกล้าแสดงความคิดเห็นแล้วก็กล้าแสดงความคิดที่มันเป็นเชิงแบบ มีเหตุมีผลนะคะมีวิจารณญาณเหล่านี้ค่ะมันก็แตกต่างจากแต่เดิมเนาะที่เป็น Teacher Center อะค่ะคุณครูเองจะเป็น coaching ค่ะก็คือจะทำหน้าที่เป็นโค้ชให้กับเด็กๆคือเราจะไม่ลงไปทำไม่ไปแบบว่าเขาเรียกว่า strict ความคิดของเด็กแต่เราจะเป็นโค้ชให้โดยการตั้งคำถาม เนี่ยค่ะหน้าที่หลักของคุณครูคือหลักๆของการเอ๊ะค่ะก็คือเหมือนสงสัยอะเนาะคือ นักวิทยาศาสตร์อะค่ะหากเขาไม่เอ๊ะเลยอะค่ะทฤษฎีใหม่ๆที่จะเกิดขึ้นมามันก็เป็นไปไม่ได้หากเขาไม่สงสัยก่อนเช่นเดียวกันกับเด็กๆหากเขาไม่รู้จักการเอ๊ะ ทุกอย่างมันก็คือก็ตามนั้นเป็น pattern แบบนี้มันมาเป็นแบบนี้มันจะไม่มีการคิดต่อยอดแล้วก็จะไม่ได้เกิดเป็นสิ่งใหม่ๆที่เราจะฟูมฟักเด็กให้เกิดเป็นนวัตกรครูจะไม่ได้เป็นใหญ่ในห้องเรียนอันดับแรกครูต้องลดอัตราตัวเองลงก่อน คือมันเหมือนกับว่าถ้าสมมติว่าคุณครูเป็นใหญ่ในห้องเรียนอ่ะเด็กเขาจะมองว่าแบบ ครูอยู่ไกลจากเขามันไม่กล้าที่จะพูดอะไรหรือแสดงความเห็นอะไรอะค่ะให้เราลดอัตราของคุณครูลงให้แบบเหมือนมองแบบเหมือนให้เกียรติซึ่งกันและกันว่านักเรียนก็คือเป็นมนุษย์คนหนึ่งครูก็คือมนุษย์คนหนึ่งให้เกียรติซึ่งกันและกันพูดได้รับฟังได้พูดกันด้วยกันที่ใช้เหตุผลร่วมกันนะคะมันก็ทำให้คุณครูเนี่ยค่ะสามารถที่จะเข้าถึงใจนักเรียนได้แล้วนักเรียนจะรู้สึกว่าครูเป็น safe zone ของเขาจุดประสงค์ของการเป็น safe zone คือมันต้องรู้สึกว่า เขากล้าที่จะพูดอะไรกับเรา เราก็ต้องมีความที่เป็นกันเองกับเขาด้วย มันเหมือนกับว่าถ้าเราไปดุหรือ strict เกินไปเขาจะรู้สึกว่า ครูคนนี้เราไม่อยากพูดด้วยแล้วมันพูดไปก็เท่านั้นหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะคุณครูก็ต้องมีความยืดหยุ่นและเป็นผู้ฟังที่ดีแล้วก็เหมือนกับว่ามีจิตใจที่ไม่ตัดสินเด็กไปก่อนคือเขาจะพูดอะไรมาเขาก็สามารถพูดได้นั่นคือความคิดเห็นของเขา อันนี้ก็คือเป็นสิ่งหนึ่งที่คุณครูอาจจะเขาเรียกว่าทำให้เด็กอะค่ะรู้สึกว่าเราเป็น safe zone ได้ถ้าเราเป็นผู้ฟังที่ดีแล้วก็ไม่ตัดสินเด็กอะค่ะต้องพยายามบอกเด็กว่าจริงๆแล้วเนี่ยคือถ้าสุดเด็กตอบผิดแล้วครูไปบอกว่าผิดนะ เด็กวัยรุ่นทุกวันนี้อันนี้ยิ่งอยู่มัธยมด้วยเนาะเขาจะรู้สึกว่าเขาอายในการตอบในครั้งต่อไปเขาจะไม่กล้าตอบแล้วเพราะฉะนั้นแล้วค่ะก็เราต้องแบบพูด กลางๆไปว่าเฮ้ยตอบได้นะผิดถูกไม่ว่ากันก็คือแบบยืดหยุ่นนะคะผิดถูกไม่ว่ากันผิดเราก็แค่มาเติมเต็มกันนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็ทำให้เด็กสามารถที่จะกล้าในการตอบได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ